เผาทุกอย่างค่ะ ใช่ยัง
ได้ละ ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
อ่ะ
ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับกิจกรรม ปราศัยนะครับและชูป้ายป้ายผ้านะครับซึ่งป้ายผ้านี้ประกอบไปด้วยข้อความยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะครับและก็ปล่อยเพื่อนเรานะครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับก็ตอนนี้ได้มีการจุดไฟเผาชุดครุยนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เอาไปรับปริญญานะครับหรือว่าเวลาบัณฑิตจบจบนี้เขาจะ ใส่ ชุดนี้กันนะครับ โดยเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับได้มีการ ได้มีการปราศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ นักศึกษานะครับนักศึกษาโดนคดีความนะครับเกี่ยวกับการเมืองแต่ว่ามหาลัยไม่ได้ take action นะครับ รวมถึง ในเรื่องของ ประเด็นของความเท่าเทียมทางเพศนะครับ ความเท่าเทียมทางเพศ การสมรสเท่าเทียมนะครับและก็อย่างที่ปราศัยไปตะกี้นี้น่าจะเป็น ปราศัยเรื่องของ เอ่อเอ่อน่าจะเป็นเรื่องของเขตพระราชฐานและก็ในเรื่องของตัวชุดครุยนะฮะว่าชุดครุย มันมีความสัมพันธ์ กับคนคนนั้นอย่างไรนะครับกับสถาบันนั้นอย่างไรนะครับ ซึ่งพี่น้องครับรบกวนนิดนึงนะครับรบกวนแชร์ออกไปให้ ผู้คนได้ทราบกันนะครับว่าตอนนี้คณะนิติศาสตร์มขนะครับได้มีกิจกรรมนะครับได้จัดกิจกรรม กิจกรรมชูป้ายนะครับและพร้อมกับการปราศัยและเห็นไฟนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตามที่ได้เห็นนะครับตอนนี้ ตอนนี้ได้มีการเผาชุดครุยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าไฟนี้มอดแล้วนะฮะ และตอนนี้ก็ได้มีการดับไฟแล้วนะครับ รบกวนพี่น้องนะครับช่วยกันแชร์ออกไปหน่อยฮะ ตอนนี้ดับไฟแล้วนะครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับนั่นคือชุดครุยนะฮะที่ที่ได้เผาเพื่อทำกิจกรรมทางการเมืองไปตะกี้นี้นะครับ รบกวนพี่น้องนะครับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ ขอให้แชร์นะครับ รบกวนพี่น้องแชร์ไปให้ เพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆ อีกหลายคนนะครับ ได้รับรู้นะครับว่าวันนี้ คณะนิติศาสตร์มขนะครับได้มีการจัดกิจกรรมทางการเมืองนะครับผม ใครจะเป็นคน ตอนนี้นะครับบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็นี่ได้มีอ่าบัณฑิต โทษนะครับ ได้มีบัณฑิตนะครับ แล้วก็นักศึกษามากมายนะครับ ได้มาร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
เสร็จเร็วอ่ะเสร็จเร็วเร็ว ไม่พูดพูดจบเร็ว เริ่มตอนไหน ไม่ที่คนทำ action ก็คือ ห้องเลยนะคะ
เขาให้มาเขาให้มาสองพันให้พี่กีไปแปดร้อย
เดี๋ยวเราถามนิติให้
ทองใบทองตอไป
มึงถามนิติเถอะเชื่อกู ไอ้พี่ ห้องเลยนะคะ ทองใบทอง
ครับก็ดังเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ ที่คณะนิติศาสตร์มขนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมทางการเมืองนะครับ ก็คือว่า มีการชูป้ายนะครับ ชูป้ายสองป้ายด้วยกันเท่าที่ผมเห็นนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคำว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและก็ป้ายปล่อยเพื่อนเรานะครับ รวมทั้งยังมีการปราศัยอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นปราศัยเกี่ยวกับ การที่นักศึกษานะครับ นักศึกษามหาลัยออกไปเคลื่อนไหวนะครับ และโดนคดีทางการเมืองแต่มหาลัยกลับนิ่งเฉยนะครับ กับ กับตัวนักศึกษาที่ที่ออกไปทำคดีทางการเมืองนะครับ รวมทั้งยังกล่าวอีกด้วยว่าการที่นักศึกษาโดนคดีทางการเมืองนี้ชอบธรรมหรือเปล่านะฮะ เรื่องต่อมาน่าจะเป็นเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะครับ ความเท่าเทียมทางเพศนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้นี้ถ่ายไม่ทันนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ที่ปราศัยก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของเขตพระราชฐานรวมถึงตัวชุดครุยนะครับ ว่ามันมีปัญหาอย่างไรนะครับผม
งงมาก
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็กิจกรรมเมื่อกี้นี้มีอะไรบ้างฮะ อะไรยังไง
เมื่อกี้ก็จะเป็นการปราศัยเพื่อของบัณฑิตเพื่อทวงถามกับมหาลัยกับคณะแล้วก็กับสังคมรวมไปถึงของตุลาการ แล้วก็สถาบันทางอำนาจต่างๆทางการเมืองด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องงานรับปริญญาหรือว่าการถูกจับของนักศึกษาโดยที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าการถูกจับของประชาชนการสลายการชุมนุมของประชาชนหรือว่าการใช้ความรุนแรงที่มาจากรัฐกับประชาชนโดยเกินกว่าเหตุค่ะ เพราะว่าประชาชนออกมาเรียกร้องความต้องการความ ความต้องการที่เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วตามกฎหมายระบุไว้แต่ว่าโดนจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นการกล่าวถึงว่า งานรับปริญญาหรือว่าแม้แต่ชุดครุยเองอะค่ะของบัณฑิต มันเป็นความภาคภูมิใจของบัณฑิตตัวบัณฑิตเองแล้วก็มันมาจาก ภาษีของประชาชนในการเรียนการศึกษาต่างๆที่ไม่ใช่ยึดโยงกับสถาบันทางการเมืองอย่างเช่นสถาบันกษัตริย์ที่เข้ามาช่วงชิง ช่วงชิงวาทกรรมนี้ไปจากประชาชนค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็มีการเผาครุยเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับวาทกรรมนี้แล้วก็เราจะช่วงชิงกลับคืนมาว่าเราเป็นบัณฑิตของประชาชนค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ก็ เมื่อกี้ก็เป็น การสัมภาษณ์กับผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับว่าว่าด้วยด้วยตัว meaning หรือด้วยตัว หมายที่จะสื่อออกไปนะครับ เราเราสื่อถึงอะไรนะฮะ ต้องต้องต้องขออภัยนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไลฟ์ไม่ทันนะครับในช่วงที่เขาจัดกิจกรรมนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคครับก็ตอนนี้กิจกรรมอ่าก็ได้ยุติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านนะครับติดตามรับชมต่อไปนะครับว่าจะมีกิจกรรมทางการเมืองอะไรอีกนะครับที่เราจะสื่อไปให้ภาครัฐ ให้เขาได้รับฟังเสียงของประชาชนนะครับเพื่อให้ประเทศเราได้พัฒนาขึ้นเสียทีนะครับผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญครับผม